เพราะเราเชื่อว่าการได้ทำงานในบ้านเกิดและได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตาเพื่อดูแลครอบครัวคือหนึ่งในความฝันและความสุขของคุณครู แต่ที่ผ่านมาระบบการโยกย้ายเพื่อให้ได้กลับไปทำงานที่บ้านเกิดอาจดูเป็นเรื่องยาก ส่งผลให้ครูจำนวนมากต้องทำงานต่างถิ่นเป็นเวลานานหรืออาจไม่มีโอกาสได้ย้ายกลับมาทำงานที่บ้านเกิดของตนเอง นี่จึงเป็นหนึ่งในความมุ่งมั่นตั้งใจที่กระทรวงศึกษาธิการนำโดยพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้เล็งเห็นความสำคัญในการสร้างความมั่นคงและสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีให้กับข้าราชการครู รวมไปถึงบุคลากรทางการศึกษา เปิดโอกาสให้ครูได้ย้ายกลับไปสอนในภูมิลำเนาของตนเอง โดยได้มอบหมายให้สำนักงานกคศออกแบบและจัดทำระบบจับคู่ครูคืนถิ่น Teacher Matching System หรือที่เรียกว่าระบบ ที เอ็ม เอส มาใช้เป็นเครื่องมืออำนวยความสะดวกในการดำเนินการย้าย เพื่อให้คุณครูที่ประสงค์จะย้ายสับเปลี่ยนได้กลับไปสอนที่ภูมิลำเนาของตนเอง กลับไปช่วยกันพัฒนาบ้านเกิด สร้างขวัญกำลังใจ ลดภาระค่าใช้จ่ายในการดำรงชีพ และลดภาระการสร้างหนี้สินของข้าราชการครู ตอบโจทย์การโยกย้ายกลับภูมิลำเนาด้วยความโปร่งใส ไม่มีการซื้อขายตำแหน่ง ยกระดับคุณภาพทางการศึกษาให้เสมอภาคและเท่าเทียม